สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ สวัสดีนะครับ FC น้องนุ่นเนตรชนกทุกๆคนนะครับผม ครับวันนี้เราก็จะมานะครับ พูดถึงนะครับ รู้สึกจะเมื่อวานนะครับ ที่ทางคณะลิเกนะครับรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับผมก็ได้โพสต์ในเฟซนะครับว่า วันที่ 24 พฤษภาคม นะครับของเดือนนี้นะครับ ก็ที่บ้านนะครับของคุณพี่มงคลชัยนะครับ ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็แน่นอนครับ นุ่นเนตรชนกได้รับเชิญ นะครับให้เล่นคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับซึ่งน้องนุ่นเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่า คณะนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนของนุ่นนะครับ นะครับ แต่ก่อนนุ่นนะครับก็เคยไปรับเชิญที่คณะนี้มาแล้วนะครับผม และคราวนี้ทางเจ้าภาพเขาเห็นว่า นุ่นเคยรับเชิญคณะนี้ ก็เลย ตามความประสงค์ของเจ้าภาพเนาะ นะครับ ที่จัดงานนะครับก็ได้ รับเชิญนุ่นมานะครับ คณะนี้นะ FC นะครับก็มีชื่อว่า รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับ นะครับเราก็ได้รู้จักคณะลิเกเพิ่มแล้วนะครับเห็นไหม นี่แหละครับ ข้อดีของการที่นุ่นเป็นแขกรับเชิญนะครับไปตามคณะต่างๆ ก็จะทำให้ FC ได้รู้จักลิเกคณะนั้นๆด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้จักก็วันนี้แหละ FC นะครับเมื่อวานไปหาข้อมูลมานะครับก็เพิ่งจะรู้จักวันนี้แหละครับ FC นะครับ ก็นะครับ ทาง คณะลิเกรุ่งฟ้าเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าก็มีไลฟ์สดนะครับ ก็มีไลฟ์สดอยู่นะครับ รู้สึกช่องที่ไลฟ์สดก็จะเป็นยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ทางช่องนี้เนี่ยเขาเป็น ช่องที่ ของที่อยู่คณะรุ่งฟ้าหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะครับ ที่ผมถามเนี่ย นะครับเพราะว่าผมก็เป็นยูทูบเบอร์ข้างนอกอะเนาะ นะครับไม่ได้เกี่ยวกับทางคณะลิเก นะครับไม่รู้ว่าอย่างผมเนี่ยจะไปไลฟ์สดได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมค่อยโทรไปนะครับมีเบอร์โทรอยู่ครับ FC เดี๋ยว ผมค่อยโทรไปสอบถามนะครับว่าถ้าเป็น ยูทูบ เบอร์ข้างนอกเนี่ยไปสามารถไปไลฟ์สดได้ไหมถ้าไม่ได้ก็จะถ่ายคลิป ให้ FC ดูนะครับแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือผมอยากไปอยู่ใน FC ผม ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนะ คือก่อนที่แมงกะบี้จะไป ที่คณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาเนี่ยบารมีเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ว่าเขาอยู่บ้านไหน นะครับเรารู้แต่ตำบลใน FC นะครับ เนี่ย ตำบลห้วยขวาง เขาระบุมาแค่บ้านของคุณพี่มงคลชัย เราก็ไม่รู้จักนะครับ ว่าพี่มงคลชัยคือใครอะไรยังไงเราไม่รู้รายละเอียดเนาะ นะครับ คือเราอยากรู้ก็คือบ้านอะไรนะครับ หมู่บ้านอะไร นะครับ นั่นแหละครับ เราถึงจะไปถูก ถ้าบอกมาแค่ตำบลห้วยขวางเนี่ยไปไม่ถูกจริง ๆ นะครับโอ้ตำบลห้วยขวางมันน่าจะใหญ่นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ทางที่จะไป ที่ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนเนี่ยมันมีรถ เขาเรียกยังไงอ่ะมันมีรถโดยสารไหม นะครับ หรือมีรถทัวร์ไปถึงไหมเพราะว่าผมเองก็ ถ้าผมจะไปผมก็ต้องนั่งรถประจำทางไปนะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องสอบถามเส้นทางก่อน ถ้าเกิดว่าเส้นทางมันไม่มีรถอะไรเข้าไปเนี่ยก็ ผมก็คงไม่ได้ไป นะครับ เพราะว่านี่คือนครปฐมนะ FC นะครับนครปฐมเลยนะ คือผมเนี่ยถ้าเกิดผมจะไปเนี่ยผมต้อง ขึ้นรถทัวร์จาก พิษณุโลกนะครับ ไปที่กรุงเทพก่อนแล้วก็ไปนครปฐมต้องเป็นอย่างนั้นครับ นะ แต่คือผมต้องสอบถามก่อนเส้นทาง นะครับ ที่สำคัญคือมี2อย่างที่ผมต้องศึกษาก็คือ ชื่อหมู่บ้านอะไร นะครับ อยู่ตรงไหนบ้านเลขที่อะไร แล้วก็เส้นทางรถที่จะไปถึง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางมันไม่มีแบบรถเข้าไปเนี่ยก็ น่าจะไปไม่ได้นะครับ FC นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะบอก FC อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมค่อยโทรไป สอบถามทางคณะลิเกนะครับรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีว่า บ้านนะครับของคุณ เนี่ยครับ พี่มงคลชัยนะอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้า FC รู้นะครับ ที่อยู่นะครับบอกด้วยนะครับว่าวันที่ 24 พฤษภาคมเนี่ย บ้านพี่มงคลชัยเนี่ยเขาอยู่บ้านอะไร นะครับ ถ้า FC รู้เส้นทางรู้อะไรบอกผมหน่อยนะครับ ว่ามันมีรถวิ่งผ่านไหม นะครับ มีรถวิ่งผ่านไหมหรือมันอยู่เข้าไปในหมู่บ้าน หรือเข้าไปในซอกซอยที่รถไม่ได้วิ่งต้อง รถส่วนตัวอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ด้วยว่ารถส่วนตัวไหมถ้ารถส่วนตัวก็ ผมก็คงไม่ได้ไป นะครับ ก็ต้องดูรายละเอียดนะ FC นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็ยินดีกับนุ่นด้วยนะครับ ที่ได้รับเชิญขึ้นคณะลิเกแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเร็วนะ ตอนแรกนุ่น เขาบอกว่าเดือนหน้านะคือเดือนมิถุนายนนะแต่คราวนี้เร็วฮะ ก่อนกำหนดเลยเนี่ยยังไม่ถึงเดือนมิถุนายนเลย นะครับ รู้สึกว่าจะได้ขึ้นเร็วนะ24 พฤษภาคมเนี้ยนะครับ อันนี้เราพูดถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนะที่คณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับ ส่วน ในคลิปนะครับน้องนุ่นก็บอกว่า คณะสองเทพบุตรสุดที่รักเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ขึ้นรับเชิญแน่นอน นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนยังไม่ได้กำหนดนะครับได้ขึ้นแน่นอนครับ FC ได้สมหวังแน่นอนนะครับ ส่วนคณะลิเกของคุณพ่อนะครับของน้องนุ่นเนี่ย สอนรักเพชรวิเชียรเนี่ยยังไงน้องนุ่นก็ได้ไปแน่นอน นะครับเพราะว่าน้องนุ่นก็เองก็ได้พูด มาให้ FC ได้ฟังในคลิปอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับช่วง ท้ายคลิปนะครับแมงกะบี้ก็จะให้ FC ได้ดู คลิปที่แมงกะบี้ตัดต่อให้ FC ได้รับฟังกันว่า น้องนุ่นพูดประมาณไหนนะครับในไลฟ์สดนะครับ ก็ เป็นที่แน่ชัดก็คือ อันนี้เป็นคณะแรกเลยนะ รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเนี่ยเป็นคณะแรกที่น้องนุ่นขึ้นรับเชิญที่หลังจาก เกิดเหตุการณ์ดราม่าทั้งหลายนี่คือคณะแรกที่ได้ขึ้นนะครับ คณะต่อไปก็ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นสองเทพบุตรหรือว่าสอนรักเพชรวิเชียรไม่รู้ว่านุ่นจะไปที่คณะไหนก่อน นะครับ พูดถึงก็ดีนะ FC นะก็เป็นข้อดีนะครับที่แบบว่า อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ว่าถ้านุ่น เป็นแขกรับเชิญไปก่อนเนี่ยนะครับก็คือเป็นเหมือนศิลปินอิสระ นะครับอย่าเพิ่งเข้าคณะไหน โอกาสที่คณะลิเกที่นุ่นไปเล่นรับเชิญน่ะก็มี เริ่มมีชื่อเสียง เพราะคนได้รู้จักคนได้เห็นการแสดง นะครับโดยสื่อต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่านะครับวันที่ 24 เนี้ยนะครับนักข่าวต้องไปครับเพราะว่านุ่นพักงานลิเกไปตั้งแต่ออกจากศรรามยังไม่ได้ขึ้นลิเกเลย แน่นอนครับ ชัวร์ครับเป็นที่จับตามองแน่นอนวันนั้นต้องมีข่าว นะครับผม ส่วน FC ก็รับชมทางช่องแมงกะบี้ฟิล์ม ตระกูลแมงฟิล์มแล้วก็แมงกะพรุนชาแนลได้เลยนะทุกคนนะครับคือแมงกะบี้คือตาม ติดน้องนุ่นตลอดนะครับว่า น้องนุ่นจะทำงานที่ไหนทำอะไรนะครับ รับชม ความเคลื่อนไหว นะของน้องนุ่นได้ทั้ง3ช่องทางนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ FC กดติดตามให้ด้วยนะครับแมงกะบี้ฟิล์ม ตระกูลแมงฟิล์มแมงกะพรุนชาแนลนะครับ คลิปดีๆนะครับ ก็เกี่ยวกับน้องนุ่นนะครับก็จะนำลงมาให้ FC ได้รับชมกัน นะครับผม ก็ถือว่านะครับรวดเร็วเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่แบบได้รับเชิญสักทีหนึ่ง หลังจากที่เราเห็นน้องนุ่นนะครับไป วันที่ 7 ใช่ไหมครับ เวทีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับโตเกียวมิวสิก นะครับก็ได้เห็นนุ่นได้โชว์ความสามารถแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ วันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวนะครับวันนี้ 12 แล้วนะ 12 พฤษภาคมแล้วนะครับอีก 3 4 5อีก5วัน อีก5วันเท่านั้นนะครับก็จะได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ อุ๋งอิงก็จะได้เจอกับ ดำดงนุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนกนะครับจะได้เจอกัน เดี๋ยวเรามารอดูว่าเวทีหมอลำเนี่ย น้องนุ่นจะมีอะไรโชว์ให้ FC ได้ดูหรือ จะมีการร้องเพลงเพลงอะไร แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าน้องนุ่นจะร้องหมอลำได้หรือเปล่านะครับหรือน้องนุ่นจะร้องเพลงทั่วๆไปที่นุ่นร้องได้แนวลูกทุ่ง นะครับต้องรอชมนะทุกคนนะก็บอกไม่ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าเป็นปรากฏการณ์อะที่แบบจริงๆเขาอยากให้มีมานานแล้วแหละที่แบบ นุ่นดำดงแล้วก็อุ๋งอิง เพชรบ้านแพงได้มาเจอกันสักทีหนึ่งนะครับแต่ ผมบอกเลยว่าวันที่17นี้ผมไม่สามารถไปถ่ายได้นะทุกคนนะเรื่อง ระยะทางการเดินทางไม่เอื้ออำนวยนะครับมันไกลครับมันไกล นะครับก็คือโซนทางภาคอีสานเนี่ยคือต้องใช้รถส่วนตัวเลยนะครับ มันไม่เหมือนทางกรุงเทพอะ ทางกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเราสามารถขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถโดยสารเนี่ยยังไปถึงได้แต่คราวนี้ต่างจังหวัด ภาคอีสานเนี่ยต้องมีรถส่วนตัวครับมันถึงจะไปได้เหมือนตอนที่แมงกะบี้อยู่ตามหมอลำอ่ะนั่นแหละครับต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ อ่ะก็ถือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับน้องนุ่นเนตรชนกของเราเนาะ นะครับแมงกะบี้ก็ยินดีด้วยเนาะนะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารกัน นะครับ ก็ FC ก็จะได้ไม่พลาดเนาะนะครับ วันนี้บรรยากาศที่บ้านผมนะครับที่ลานกระบือนะครับจังหวัดกำแพงเพชรดีครับ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับเมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้แมงกะบี้รีบทำคลิปให้เสร็จจะได้ ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ได้เนาะนะครับผม นะครับรอชมนะ FC นะครับคือ งานที่จะถึงครับ ก็คือวันที่ 17 พฤษภาคม ขึ้นเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิงเจอกับนุ่นดำดงนะครับแล้วก็วันที่ 24 พฤษภาคมนะครับที่ตำบลห้วยขวางนะครับนครปฐมเนาะ นะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับเจอกันที่นั่นนะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ FC ว่าแมงกะบี้จะได้ไปหรือเปล่าต้องศึกษาเส้นทาง ต้องรู้ก่อนบ้านอยู่ตรงไหนเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุไง คือถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ลิเกจะรับงานตามวัดใช่ไหม ถ้าเกิดบอกระบุวัดนี้นะเราไปถูกแต่คราวนี้ เป็นชื่อของบุคคลส่วนตัวไงก็คือเราก็ไม่รู้ว่าท่านนี้อยู่ที่ไหน นะครับมันก็เลย ไปไม่ถูกไง FC นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาบอกกับ FC นะครับว่าเดินทางไปได้หรือไม่ได้นะครับต้องดูความสะดวกด้วย นะครับ ยังไงก็นะครับฝาก FC นะครับกดติดตามทั้ง3ช่องด้วยนะครับ ช่องแรกแมงกะบี้ฟิล์ม ช่องที่ 2 ตระกูลแมงฟิล์ม ช่องที่ 3 แมงกะพรุน Channel นะครับ FC กดติดตามให้แมงกะบี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปน้องนุ่น เนตรชนกให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว FC รับชมคลิป น้องนุ่นนะครับ ที่ได้พูดเอาไว้อยู่ท้ายคลิปเลยนะ โอเคครับผม
ตึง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 เดี๋ยวเราได้รับเชิญนะคะเดี๋ยวเรารับเชิญวันที่ 24 นี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <coughs> หนึ่งสอง คณะ รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีครับวันที่ 24 นี้เคาะแล้วเป็นที่แน่นอนเพราะว่า เป็นความประสงค์ของคณะเจ้าภาพนะคะแล้วเป็นคณะของเพื่อนนุ่นพอดี <laughs> เปิดสักทีเถอะโอเคแป๊บหนึ่งนะหนึ่งทุกคนนับนะ หนึ่ง สอง สามไป อุ๊บ หนึ่งสองสามไป คือเรื่องของเรื่องท่านคณะเจ้าภาพนะคะคือเคยเห็นนุ่นเล่นที่นุ่นเคยมารับเชิญแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้พอมารับเชิญแล้วเขาเคยไปเห็นคลิปเก่าคณะเจ้าภาพเขาก็เลยมีความประสงค์ว่าเขาหาคณะของ โอ้อันอย่างว่า รุ่งฟ้าอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยเหมือนเห็นเคยเห็นว่านุ่นเคยไปรับเชิญก็เลย บอกว่าสามารถที่จะแบบว่าให้นุ่นมารับเชิญได้ไหมอะไรอย่างนี้ ทีนี้วันที่24คิวหลุด24คิวหลุดนุ่นก็เลยรับเลย ก็เป็นยี่เกนี่แหละค่ะ <laughs> ดึงดึงดึงตอนนี้นะคะ อุ๊บ ตอนนี้พี่ๆน้องๆก็ให้อย่างคณะ พี่โน่นะคะอย่างคณะพี่โน่เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสดีๆเนี่ย ตอนนี้พี่ๆน้องๆก็ให้อย่างคณะ พี่โน่นะคะอย่างคณะพี่โน่เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสดีๆเนี่ย ได้เจอกันอยู่แล้วนะคะในวงการพี่ๆน้องๆเนี้ย ก็ติดต่อมา เยอะๆนะคะติดต่อมาเยอะค่ะทีนี้ตอนนี้ นุ่นก็ทยอย ทำควบคู่ไปลิเกก็คือเล่นเป็นหลักอยู่แล้วนะคะก็ติดตามค่ะยังไงก็ ติดตามแล้วตอนนี้ก็ไป ของรุ่งฟ้าแน่นอนวันที่24นี้คือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคณะรุ่งฟ้านุ่งก็เคยมาเล่นหลายๆครั้งนะคะเพื่อน ลุงฟ้าเนี่ยเพื่อนนุ่น เคยมา อยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออย่างคณะอื่นๆนะคะ คณะอื่นๆเนี้ยอย่างคณะพ่อนุ่นมีเดี๋ยวนุ่นต้องไปของพ่อนุ่นด้วยนะคะเพราะ